ครับสวัสดีครับ FC ช่างศักดิ์ Channel ทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็มาพบกับช่างศักดิ์อีกเช่นเคยนะครับ ความรู้ดีๆจากเด็กอูนะครับ วันนี้ช่างศักดิ์ก็จะมา รีวิว รถ Toyota Vigo นะครับ แล้วก็ Revo นะครับ ให้กับท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ใน เขาเรียกอะไรในการพัฒนานะครับ พัฒนารถ แต่ละรุ่นของ Toyota นะครับ จนมาถึงปัจจุบันนะครับว่า Toyota เขา เพิ่มหรือเขาลดเขาจะใส่อะไรมาให้รถแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นบ้าง นะครับ เดี๋ยวมาดูรถคันนี้ก่อนนะครับ <coughs> คันนี้ก็เป็น Toyota Hilux Vigo ตัวแรกเลยนะครับ ตัวแรกตัวนี้ก็ตัวประมาณปี น่าจะประมาณปี 04 นะครับ ปี 04 นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ทำให้ Toyota มียอดขายที่พุ่งนะครับ ยอดขายที่ขายดีนั่นแหละ ทุกคน Toyota รุ่นนี้ขายดี นะครับ ในส่วนของ แชสซีนะครับแชสซีตัวนี้เดี๋ยวผมจะถ่ายคู่ Toyota Vigo กับ Hilux Revo เนาะนู่น Hilux Revo คันนู้น นะครับ เดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างในส่วนของตัวแชสซีนะครับคันนี้ก็เดี๋ยวถ่ายแค่ข้างหลังก็พอนะครับ เพราะว่ารถยกกระบะออกแล้วนะครับ ในความคิดส่วนตัวของผมนะครับ ตั้งแต่ที่ทำซ่อมรถมานะครับ Hilux Vigo ตัวนี้นะครับ ตัวแชสซีแล้วก็ช่วงล่าง ก็ถือว่าโอเคนะครับ ถือว่าออกแบบมา ซับแรงกระแทกในการชน แล้วก็การบรรทุก ได้ดีมาก นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของช่วงล่างเนาะช่วงล่างแล้วก็ตัวแชสซีนะครับแชสซีก็ ตัวนี้เขาจะเปลี่ยนจาก ก่อนเดิมก็เป็น D4D เนาะก็พลิกมาเป็นตัวนี้พลิกมาตัวนี้ก็เปลี่ยน ใหม่หมดเลย ทั้งตัวหัวเก๋งแล้วก็ตัวแชสซีนะครับแชสซีก็ทำใหญ่แล้วก็แข็งแรง มากขึ้น นะครับ เพื่อที่จะเพิ่มน้ำหนักการบรรทุกนะครับ แล้วก็ การใช้งานนะครับสำหรับเมืองไทยก็ส่วนมากก็จะเน้นใช้งานบรรทุกนะครับ แล้วก็วิ่งส่วนตัวนะครับ ใช้งานในครอบครัวบ้าง นะครับ ในส่วนของรุ่นนี้นะครับ ถ้าเป็นตอนออกมาแรกๆเนาะ ออกมาแรกๆสาเหตุที่พบเจอ ในช่วงนั้นนะครับ ช่วงนั้นที่รถรุ่นนี้ออกมานะครับ ก็จะมีปัญหาในทางด้าน ช่วงล่างนะครับ ส่วนมากก็จะมีปัญหาในตัวยกสูงนะครับเพราะว่า ตัวโตโยต้าตัวนี้ก็เปลี่ยนจากแหนบที่มันอยู่ใต้เพลานะครับก็เอามาไว้บนเพลานะครับเพื่อที่จะให้รถมันสูงขึ้น นะครับเพื่อที่จะให้รถมันสูงขึ้นทีนี้มันก็จะมีปัญหาทางด้าน ช่วงล่างก็คือรถอาจจะโยนโค้งเคงเข้าโค้งไม่เกาะถนน นะครับทีนี้ก็ โตโยต้าเขาก็มีการปรับเปลี่ยนช่วงล่าง จากตัวนี้ตัวแรกนะครับก็วิเคราะห์ออกมาก็เปลี่ยนช่วงล่างไปประมาณ คล้ายๆว่าเซตช่วงล่างใหม่ นะครับอันนี้เป็นช่วงล่างเดิมๆเลยนะครับพวกโช้คก็จะ ยังต้นเล็กอยู่เนาะนี่โช้คก็ยังเล็กอยู่นะครับตัวแชสซีก็ มาตรฐานอยู่นะครับก็ถือว่าโอเคนะครับแต่ มันจะมีปัญหาทางด้าน รถยกสูงเวลาวิ่งแล้วมันไม่เกาะถนนมันล่อนประมาณนี้เนาะ สำหรับคันนี้ก็ เดี๋ยวเอาไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวมาดูคันนี้นะครับว่าเขาปรับกันยังไงนะครับในส่วนของตัวแชสซี ระหว่าง Hilux Vigo ตัวนี้เป็นตัวเตี้ยเนาะเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังก็ได้ตากล้อง ตัวนี้จะเป็นตัวเตี้ยนะครับตัวเตี้ยทีนี้ ตัวแชสซีของ Revo นะครับที่โตโยต้าเขาเปลี่ยนโฉมเป็น Hilux Revo ทีนี้ตัวแชสซี body ของเขานะครับทุกคน body ของเขาก็ คล้ายๆเดิมนะครับมองดูด้วยตาเปล่าก็คล้ายๆเดิมแต่เขาจะเปลี่ยนพวกคานนะครับเปลี่ยนพวกคาน คานระหว่างจอแต่ละจอนะครับคานรับน้ำหนักนะครับเขาจะทำให้มันใหญ่ขึ้นนะครับเขาจะทำให้ใหญ่ขึ้นแล้วก็ใช้เหล็กที่หนาขึ้น นะครับใช้เหล็กที่หนาขึ้น อย่างดูคานท้ายนะครับตัวนี้จะแขวนยางอะไรนะครับด้านท้าย เขาก็จะทำใหญ่ขึ้นตัวเดิมนะครับตัวเดิมเขาก็จะเล็กลงตัวเดิมก็จะเล็กประมาณ เท่าไหร่ ประมาณ10เซนตัวเดิมเขาก็ประมาณ10เซนอันนี้กาวนะครับ <laughs> อันนี้กาวทีนี้มาตัวนี้เขาก็จะเพิ่มเป็นประมาณ17เซนนะครับ17เซนหรือประมาณ7นิ้วเนาะ ทำทั้งมีซับในด้านล่างแล้วก็ด้านบนนะครับแต่ถ้าเป็นตัวเดิมนะครับตัวนู้นเนาะตัวนู้นเขาก็จะมีแค่ ปั๊มเหล็กเป็นกล่องแค่ด้านบนอย่างเดียวนะครับมันก็อาจจะดูแล้วไม่แข็งแรงนะครับเวลารถเกิดอุบัติเหตุก็ เรียกมันจะยุบง่ายมันจะเสียหายง่ายสำหรับตัวรถนะครับบางคนอาจจะเข้าใจว่าแน่นอนรถที่มันเขาทำเหล็กมาบางหรือเพื่อให้การยุบตัวนะครับอันนั้นก็ถูกนะครับเพื่อให้การยุบตัวของรถเพื่อป้องกันอุบัติเหตุ ไม่ให้ไปถึงห้องโดยสารอันนั้นก็ถูกต้องนะครับอันนั้นถูกต้องแต่ทางที่ดีมันก็ต้องเพิ่มความแข็งแรงให้กับตัว ตัวเชสซีนิดนึงนะครับอีกอย่างนะครับตัว body นะครับ body เชสซี นะครับก็ต้องทำใหญ่ขึ้นนะครับกว้างขึ้นฐานล้อก็จะกว้างขึ้นนะครับทีนี้ก็ เขาก็จะเพิ่มทางด้านน้ำหนักนะครับเพราะว่าตัว Hilux Vigo นะครับไม่ว่าจะเป็นตัว Vigo ตัวแรกจนมาถึง Vigo Champ เนาะ Vigo Champ ค่อยเปลี่ยนโฉมมาเป็น Hilux Revo เขาก็จะ เขารู้สาเหตุนะครับว่ารถรุ่นนั้นมันยังร่อนอยู่ทีนี้มาเป็น Hilux Revo เขาก็จะเพิ่มตัวแชสซีให้มันใหญ่ขึ้นหนาขึ้น นะครับเพื่อที่จะเพิ่มน้ำหนักทางด้านช่วงล่างให้มัน เวลาวิ่งรถเข้าโค้งเข้าอะไรมันก็จะ smooth นะครับมันก็จะดี นะครับ ก็ถือว่าค่ายของ Toyota เขา ก็คือเพิ่ม ในการเขาเรียกอะไร option เนาะรถแต่ละรุ่นของเขาก็เพิ่ม option เข้ามาไม่ว่าจะเป็นทางด้านแชสซีช่วงล่างนะครับแต่ช่วงล่างก็ คล้ายๆกันอีกนะครับช่วงล่างก็คล้ายๆกันแต่อาจจะเพิ่มตัวอย่างเช่นตัวปีกนกนะครับก็อาจจะเพิ่มขนาดใหญ่ขึ้นตัว สปริงโช้คนะครับก็จะเพิ่มความหนาขึ้นแต่รูปลักษณ์ของเขาถ้ามองด้วยสายตาก็ เหมือนกันนะครับแต่จะต่างกันแค่ น้ำหนักนั่นเองนะครับเพื่อที่จะให้รถมีประสิทธิภาพในการขับที่ดีขึ้นนะครับสำหรับค่ายนี้ นะครับตัวแชสซีนะครับเดี๋ยวผมจะวัดให้ดูว่าเขา ตัวนี้มันกว้างเท่าไหร่เอาด้านท้ายเนาะเอาตรงแชสซีเลยแหละ ความกว้างนะครับด้านท้ายระหว่าง ตรงล้อนะครับก็ตัวนี้ก็114เซนนะครับ114เซนอ่ะเดี๋ยวตากล้องเดี๋ยวเราไปวัดคันนู้นดู อันนี้114เซนทั้งหัวท้ายเลยป่ะ เดี๋ยววัดดูกัน ก็114เซนนะครับ114เซน เดี๋ยวมาวัดคันนี้นะครับ เดี๋ยวมาวัดคันนี้ว่าตัวเก่ามันความกว้างของตัวแชสซีมันจะเท่าไหร่นะครับทุกคน อ๋อความกว้างยังเท่ากันนะครับแต่อาจจะเพิ่มทางด้านของรูปลักษณ์นะครับรูปลักษณ์ของตัวแชสซีนะครับจะทำให้ แชสซีของรีโวมันจะใหญ่กว่าตัวนี้นะครับก็คือเพิ่มเหล็กนั่นเองนะครับเพื่อให้น้ำหนักของตัวแชสซีมันเยอะนะครับน้ำหนักมันก็เยอะขึ้นทีนี้เวลา รถ บรรทุกนะครับหรือรถใช้งานเข้าโค้งเข้าอะไรมันก็จะดี นะครับก็ช่วงแชสซีก็เท่ากันเนาะ เดี๋ยวมาดู ช่วงล่างนะครับทุกคน ช่วงล่างนี่ ช่วงล่างอันนี้เป็นตัวเตี้ยนะครับ ถ้าเป็นวีโก้หน้าตามันก็จะประมาณนี้นะครับหน้าตาประมาณนี้เลยทุกอย่าง พวกแหลกพวกปีกนกล่างปีกนกบนนะครับปีกนกล่างแล้วก็ปีกนกบนคอมงคอม้าก็คือเหมือนกันหมดคล้ายๆกันเลยนะครับมันจะมีหน้าตาต่างกันแค่นิดเดียว นะครับ ถามว่าบางคนว่าอะไร Hilux Revo กับตัวไอวีโก้ใส่กันได้ไหม ไม่ได้นะครับเพราะว่ามันคนละ รถมันคนละปีกันนะครับมันใส่กันไม่ได้แต่หน้าตามันก็คล้ายๆกันเฉยๆ นะครับอย่างตัวแชสซีนะครับด้านหน้า นะครับก็จะทำใหญ่ขึ้นแข็งแรงขึ้นนะครับตัวซับแรงกระแทกนะครับ ซับแรงกระแทกตรงนี้นะครับเหล็กตัวนี้ก็หนาขึ้นนะครับเหล็กตรงนี้ก็หนาขึ้น ถ้าเป็น วีโก้นะครับช่วงนี้มันจะบางแล้วเวลารถ โดนชนด้านหน้านะครับมันจะชอบหักตรงนี้นะครับพอหักตรงนี้ปุ๊บเราก็จะเปลี่ยนเขามีจุดเปลี่ยนนะครับตรงนี้ก็คือเนี่ย รอยเชื่อมตรงนี้เนาะนี่ ก็คือท่อนหน้าเปลี่ยนออกได้นะครับคานใต้หม้อน้ำก็เปลี่ยนออกได้นะครับ ก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับสำหรับ Toyota Vigo กับ Hilux Revo นะครับในด้านของช่วงล่าง นะครับ ก็ ตัวเตี้ยนะครับไม่ค่อยมีปัญหาทางด้านการขับนะครับไม่ร่อนไม่อะไรนะครับทุกคนเพราะว่า รถที่มันต้องยึดเกาะถนนได้ดีที่สุดก็คือรถที่เตี้ยนะครับ เห็นไหมครับบางคนซื้อรถตัวสูงมาก็มาทำเป็นรถเตี้ยนะครับโหลดลงนะครับ ย้ายแหนบบ้างอะไรบ้างเพื่อให้รถมันเกาะถนนดีขึ้นนะครับแต่ถ้าจะเลือกรถที่ดีๆนะครับก็ เป็นตัวเตี้ยเดี๋ยวนี้เขามี Hilux Revo เขาก็ให้เป็น Z Edition เนาะ Z Edition ก็คือ เป็น ช่วงล่างแชสซีเป็นตัวเตี้ยนะครับแต่ยกกระดองตัวสูงมาลงนะครับทีนี้ วัยรุ่นเวลาซื้อไปก็ไปเปลี่ยนล้อเปลี่ยนอะไรมันก็จะพอดีมันก็จะสวยนะครับรุ่นนั้นก็ขายดีเหมือนกัน นะครับเดี๋ยวเรามาดู ทางด้านของ ตัวเหล็กซุ้มล้อเนาะนี่ เหล็กซุ้มล้อ ตัวนี้จะเป็นวีโก้แชมป์เนาะเหล็กซุ้มล้อ ของวีโก้เหล็กซับในตรงนี้ไม่มีไม่ให้มานะครับไม่มี นะครับอาจจะเขาเรียกอะไรมันจะ save น้ำหนักไม่ให้น้ำหนักเวลารถโดนชนไม่ให้น้ำหนักมันมาทางห้องโดยสารมากนะครับแต่ทีนี้มันน่าจะ มีผลเสียแหละเพราะว่ามันชนแรงมันก็จะยุบเข้ามาเยอะนะครับชนแรงก็ยุบเข้ามาเยอะทีนี้รุ่นเนี้ย วีโก้แชมป์ไม่มีซับในตรงนี้ นะครับ แต่รีโวมาดูรีโว เดี๋ยวเรามาดู Revo นะครับ Revo ก็เพิ่มนะครับจาก ซับในวีโก้ก็จะประมาณนี้เนาะ มันก็ไม่เรียกว่าซับในหรอกตัวนี้ ใช่ไหมเพราะว่าตัวนั้นมันไม่ได้แข็งแรงอะไรมันแค่สั้นนิดเดียวตัวนี้ยังเพิ่มความแข็งแรงเข้ามานะครับแต่มันเขาจะมีจุดหักไว้นะครับทุกคน เขาจะมีจุดพับจุดอะไรไว้ให้เวลารถโดนชนมันก็จะได้ ซับแรงกระแทกนะครับได้ดี นะครับตัวนี้มีทั้งตัวนี้แล้วก็ตัวซับในซุ้มล้อนะครับนี่อันใหม่ เดี๋ยวเรามาดูนี่ อันนี้เขาก็จะให้มาตรงนี้นี่ สำคัญนะครับตรงนี้เพื่อซับแรงกระแทกได้ดีนะครับดีขนาดไหน ดีขนาดไหนทุกคนดูตัวนี้เนาะนี่อันนี้ ย่นหมดเลยนะครับนี่ การ ซับแรงกระแทกของตัว Hilux Revo ก็ถือว่า โครงสร้างของเขาก็ปลอดภัยนะครับซับแรงกระแทกได้ดี นะครับขนาดย่น คันนี้มันก็ย่นถึงประมาณนี้เนาะนี่เบรก ABS ก็ ABS ปั๊ม ABS แตก ย่นถึงประมาณนี้แต่ยังไม่ถึงชิ้นตรงนี้เนาะ ยังไม่ถึงชิ้นตรงนี้ นะครับก็ถือว่า โอเคนะครับพวกแผงหน้าเขาก็จะเหล็กก็จะ หนาขึ้นนะครับเหล็กก็จะหนาขึ้นตัวล่างเขาจะหนาหน่อย นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับรถโตโยต้าก็ถือว่า เขาก็ ไม่กักนะ ไม่กักรถแต่ละรุ่นของเขาก็ถือว่าให้มา ได้ดีนะครับ แล้วก็ส่วนของแชสซีนะครับคานปิดหัวแชสซีของเขา นะครับเหล็กก็ เป็นเหล็กหนานะครับเหล็กหนา2ชั้นนะครับ ก็มีรอยเชื่อมเป็นช่วงๆไปนะครับ รอยเชื่อมเป็นช่วงๆไป ตรงนี้นะครับถ้าเป็น วีโก้ ถ้าโดนตรงนี้มันจะหักเลยนะครับทุกคน ตรงนี้มันจะหักเลย นะครับแต่ตัวนี้ไม่หักนะครับแต่ หรืออาจจะเป็นเพราะว่า มันชนแล้วมันไม่โดนเต็มๆหรือเปล่าทุกคนไม่แน่ใจถ้ามันโดนมันก็หักแหละ เนาะเดี๋ยวทุกไอ บางคนก็อาจจะว่ามันชนไม่โดนเต็มๆถ้าชนโดนเต็มมันก็ต้องหัก นะครับแต่คันนี้มุมทะแยง เพี้ยนนะครับมุมทะแยงเพี้ยน นะครับไม่ว่าจะคานนะครับ คานที่ คานแชสซีไม่ว่ามันจะใหญ่แค่ไหน ความเพี้ยนของตัว มุมทะแยงของแชสซีมันก็ต้องเพี้ยนอยู่แล้วนะครับเพื่อ ลดเขาเรียกอะไรน้ำหนักมันจะได้กระจายไปทั่วตัวแชสซี นะครับทุกคน แต่ก็ถือว่าโตโยต้าตัวนี้นะครับก็ ให้แชสซีมาได้ใหญ่นะครับใหญ่มาตั้งแต่ด้านตรงกลางเนาะ เนี่ยตรงกลางก็ใหญ่ ใหญ่พอสมควร นะครับ ใหญ่พอสมควรเลยแหละ นะครับก็ถือว่าโอเค นะครับ ตรงนี้ก็เป็นกระบะเนาะนี่กระบะเดี๋ยวเรามาดู ฝาปิดท้ายนะครับ ฝาปิดท้ายนะครับ โครงสร้างนะครับซับในเนาะนี่ ซับในโตโยต้าก็ยังให้มาเหมือนเดิม นะครับไม่ลดนะครับก็คือเหล็กก็จะไปชนกับ ตัว เปลือกกระบะด้านนอกนะครับแล้วก็มีตัวล่างอีกตัวหนึ่งนะครับทุกคน ผมมองดูแล้วมีตัวล่างอีกตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้เลยเนี่ยอยู่ตรงนี้แหละยาวมาถึงนี่เลย นะครับก็คือทางโตโยต้าเขาก็ยัง ไม่ลดเหล็กลงมานะครับใช้เหล็กที่เกรดดีแล้วก็เพิ่มความปลอดภัยเพิ่มความแข็งแรงให้กับ ตัวบอดี้ นะครับ มีอะไรอีก ช่วงล่างเนาะพวกโช้คพวกอะไรก็ใหญ่ขึ้นเนาะทุกคนใหญ่ขึ้นถ้าคนไหนที่ใช้โตโยต้า ก็ ไม่ผิดหวังแหละรุ่นนี้มันผมว่ามันก็ยัง พัฒนาจากตัว Hilux Vigo มาเป็นตัว Revo นี่ สมรรถนะการขับขี่ก็ยังโอเคอยู่ นะครับยังใช้ได้เลย นะครับแต่ถ้าตรงไหนที่มันยังไม่ดีนะครับ ตรงไหนที่มันยังไม่ดีขับแล้วมันร่อนเขาก็มีการปรับเปลี่ยนนะครับบางคนก็นำไปเปลี่ยนโช้คใหม่แต่งช่วงล่างใหม่ นะครับก็แล้วแต่ FC แต่ละค่ายเนาะว่ารถรุ่นไหนมันจะ เขาเรียกอะไรมันจะดี มันจะซับแรงกระแทกได้ดีแต่ถ้ามันทำมาแข็งแรงแค่ไหนถ้ามันชนมามันก็เละนะครับทุกคนก็เละแต่มันจะเขาเรียกอะไร มันก็ยังดีนะครับที่มันเวลามันชนแล้วมัน เวลามันชนแล้วนะครับ ผู้โดยสารด้านในไม่บาดเจ็บนะครับบางทีก็โดนหน้าเต็มๆประมาณเนี้ยแต่ด้านในไม่เป็นอะไรนะครับด้านในเขาก็มีถุงลมนิรภัยให้ตั้ง3จุดเนาะรุ่นนี้มีตรงคนนั่งซ้ายแล้วก็ตรงคอพวงมาลัยแล้วก็ตรงหัวเข่า นะครับให้มา3ลูกเต็มๆโตโยต้าเขาน่าจะเน้นความปลอดภัยมากกว่า นะครับเน้นความปลอดภัยแล้วก็ ตัว น้ำหนักของรถนะครับไม่ให้มันเบาเกินไป นะครับไม่ให้มันหนักเกินไปเขายังเสมอต้นเสมอปลายอยู่ นะครับ มีอะไรอีก นะครับ ตัวนี้เนาะตัวนี้ก็เป็น D-Max ตัวเก่าที่ผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับตัวนี้ ซุ้มล้อก็มีซับในนะครับมีซับในกันกระแทก นะครับรุ่นนี้ก็ตัวถังก็แข็งนะครับแต่เสียตรงแชสซี นะครับเสียตรงแชสซีที่แชสซีมัน ถ้าโดนกระแทกล้อแล้วมันหักเร็วเกินไป นะครับก็คือความเสียหายแค่นิดเดียวโดนชนล้อนะครับซุ้มล้อไม่เป็นไรแต่โดนกระแทกล้อนะครับ แชสซีงอต้องมานั่งยกหัวยกเครื่องดัดแชสซีใหม่ นะครับมันก็ยัง หรือเขา save ผู้โดยสาร <laughs> น่าจะ safe เกินไปนะครับน่าจะ safe เกินไปแต่บางทีมันชนมาแล้วเนาะความเสียหายมันเกิดขึ้นเยอะนี่ต้องมานั่ง เสียค่าใช้จ่ายเยอะนะครับแทนที่จะซ่อมแค่นิดเดียวซ่อมแค่โครงสร้างของตัวถังก็มานั่ง ดัดแชสซีด้วย นะครับคันนี้ก็แชสซีงอนะครับก็โดนกระแทกล้อเหมือนกันนะครับโดนกระแทกล้อ นี่โดนกระแทกล้อก็งออยู่แต่ที่ ผมยังไม่ได้ถ่าย ยังไม่ได้ไล่ดูรายละเอียดให้ทุกคนดูนะครับเพราะว่ารถมัน ไม่มีที่ใส่หัวเนาะอันนี้มันไม่มีที่ใส่หัว เดี๋ยวต้อง เอายกหัวออกแล้วค่อยรื้อช่วงล่างแล้วดัดแชสซีเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับว่ามันงอตรงไหนบ้าง นะครับอันนี้ก็มาเปรียบเทียบให้ดูนะครับว่ารถ โตโยต้านะครับ ค่ายของโตโยต้า ตั้งแต่ตัวแรกนะครับที่เขา minor change มาเรื่อยๆตอนแรกก็เป็นวีโก้เนาะก็มาเปลี่ยนเป็น Smart Cab แล้วก็เปลี่ยนเป็น วีโก้แชมป์เนาะแล้วค่อยมาเปลี่ยนเป็น Hilux Revo นะครับก็ถือว่าเขา พัฒนานะครับตัวถัง ตัวแชสซีช่วงล่างของเขานะครับพวกเหล็กพวกอะไรยังได้มาตรฐานอยู่นะครับไม่มีการ เขาเรียกไม่มีการกักลูกค้าไม่มีการเอาเปรียบผู้บริโภคนะครับก็ถือว่าให้มาเต็มแต่ทางด้าน body ของเขาถ้าเป็นตัว Hilux Revo ตัวนี้เนาะมันก็ยังไม่ถูกใจวัยรุ่นเท่ากับ Isuzu นะครับถ้าเป็น Isuzu นะครับก็ถือว่าเขาออกแบบมา ความสวยงามของเขาก็ยกให้ได้ที่หนึ่งนะครับ ความสวยงามรูปลักษณ์ของเขานะครับความหรูหราการออกแบบทั้งภายนอกและภายในนะครับทั้งด้านการประหยัดน้ำมันก็จะดึงดูดลูกค้าได้อีก นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบพระคุณนะครับ FC นะครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่างศักดิ์ที่เข้ามาให้กำลังใจ ช่างศักดิ์ก็ขอขอบพระคุณทุกคนเลยนะครับ มีอะไรอีกไหมเอ่ยมีอะไรอีกไหมครับช่างฟิล์ม <laughs> เดี๋ยวคลิปต่อไปก็ น่าจะได้ดัดแชสซีคันนี้นะครับน่าจะได้ดัดแชสซีคันนี้แล้วก็อีซูซุคันนี้เนาะคันนี้ก็แชสซีงอเหมือนกันมุมทะแยงก็เพี้ยนอันนี้คันนี้เคยดัดมาแล้วนะครับทุกคน แต่เดี๋ยวผมยกออกก่อนเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับว่า มันรถที่เคยโดนชนมาแล้วเขาทำมามันได้ประมาณไหนผมดูแล้วก็ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับก็มีการ ดัดแชสซีมีการกระตุกมีการโป๊ตัวแชสซีบ้างนะครับนิดๆหน่อยๆ นะครับแต่พวกล้อพวกอะไรมันยังถอยหลังอยู่ นะครับ ก็คือมุมทะแยงไม่ได้แล้วก็ล้อเดินหน้าถอยหลังไม่ได้นั่นเองนะครับ มีอะไรเอ่ยตรงนี้ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับทุกคนวันนี้ก็มารีวิวนะครับมารีวิว การพัฒนาของ Toyota ตั้งแต่ Vigo จนถึง Hilux Revo นะครับก็ ที่เห็นไปตามคลิปนะครับที่ผมได้อธิบายไป นะครับผิดถูกประการใดก็ฝากคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับแสดงความคิดเห็นเข้ามาได้นะครับ ยินดีต้อนรับนะครับทุกคน <laughs> ไม่มีอะไรมากครับผมสำหรับคลิปนี้ช่างศักดิ์ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ